คันนี้เป็น Mazda สองปีสองพันสิบแปด
ครับ
ครับ
ครับผม
ต้องบอกเลยว่า Mazda เนี่ยคือถ้าเป็นรุ่น
ครับ
segment เดียวกันอ่ะผมว่า Mazda ให้ที่หนึ่งภายใน
อืม
เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ มีเปลี่ยนโหมดเหมือนพวกรถยุโรปด้วยเออ
มาด้าสองเขาว่ามันจะเล็กเหรอ
จะแคบจริงหรือเปล่า สวัสดีครับ อยู่กับผมเปา dcar ผม
เบส dcar ครับ
วันนี้เป็นไง เหมือนเดิม
ไม่เหมือนดิ
ขายรถอีกแล้ว
เหมือนเดิมต้องเป็นฟีดแล้วอันนี้มาแบบแหวกหน่อย
อ้าวคันนี้ แหวกๆหน่อย
อ่า อีกเขาเรียกว่าอีกค่ายหนึ่ง
คันนี้เป็น Mazda สอง ปี สองพันสิบแปด
อ่า คันนี้ต้องฝากเปาเลยครับ เปาว่ามันเซลล์มาด้า อยากได้จังเลยมาด้าเนี่ย
เหรอ
เออ
อะไรอะไรที่มันเหมือนเซลมาด้า
ก็สี่ชุดอะ
เหรอ ตัดที่ร้านนะ
อ๋อคนละร้าน
ตัดที่ร้าน
โอเค จัดไป
คันนี้เป็น Mazda สองปีสองพันสิบแปด
ครับ
ครับ
ครับผม
เครื่องเบนซินรองท็อป
หนึ่งจุดสาม High Connect
หนึ่งจุดสาม High Connect
ก็คือเป็นเครื่อง หนึ่งพันสามร้อย ซีซี
ครับผม
นะครับ มีอะไรบ้างมาด้ารุ่นนี้
ปึ๊บ ด้านหน้าเลยคือโฉบเฉี่ยวด้วยไฟหน้าโปรเจคเตอร์
โปรเจคเตอร์ครับ
แล้วก็จะเป็นไฟ daylight รอบไฟหน้านี้นะครับ
อ๋อ daylight แล้วข้างล่างอ่ะ
ใช่ครับ
ตัดหมอก
ข้างล่างมีไฟตัดหมอกเป็นแอล
ไฟตัดหมอกมาด้านี่เขาคงเอกลักษณ์นะ
อี ดีกระจัง
กระจังหน้าเขาจะ
กระจังหน้า
เขาเป็นรูใหญ่ๆหน่อยนะ
ถูกต้องครับกระจังหน้าใหญ่ๆ
คล้ายๆจมูกนะ ดูสวยนะโอเค
แล้วก็จะมีโครเมียมก็จะดูหรูหราหน่อย
ทำให้ดูแบบสวยงามหรูหราหน่อยโอเคไล่มาเลย
ครับผม ด้านนี้
ล้อแม็กเดิมจากโรงงานเฮ้ยทำไมคันนี้เรามาเดิมอ่ะ
ล้อแม็กเดิมโรงงาน
มันต้องมีอะไรใช่ไหมต้องมีอะไรสักหน่อยนึงแบบว่าพิเศษใช่ไหมความสวยมันต้องมีอะไรสักอย่างนะเดี๋ยวรอติดตามไป
เน้นขาย อืม ครับผม
มาชมแม็กเดิมก่อน
แม็กเดิมเป็นแบบนี้
เป็นแบบนี้เลย
มา
ขอบสิบห้า
ขอบสิบห้าครับ ตรงนี้มีไฟเลี้ยวกระจก
มีไฟเลี้ยวมุมกระจกสีดำ
สีดำโรงงาน
เดิมจากโรงงานไม่ได้กลับสีหรืออะไรก็ตามนะครับเดี๋ยวไปดูด้านท้ายหน่อยด้านท้ายเป็นไงสวยไหมมาด้านหลังมั่งเปา
ถูกต้อง ครับผม ด้านท้ายหน่อย ด้านหลังครับผม
ด้านหลังก็โฉบเฉี่ยวตามสไตล์มาด้าไฟเลี้ยวเขาจะยาวมายันนี่เลย
สไตล์มาด้าอยู่แล้ว ยาวไปนั้นแค่นี้
อ๋อยาวไป
แค่นี้
แค่นี้พอ
ใช่ครับ
ก็คือว่าพวกไฟท้ายเขาจะยาวเลยสวยเลยนะครับเอามาดูหน่อยมาด้าคันนี้เป็นไงกว้างโอ้โหมาด้าสองกว้างเหมือนกันนะเนี่ย
ต้องครับ กว้างนะ กระเป๋าเดินทาง
เออ
สามสี่ ใบ สบายสบาย
แล้วนี่สามารถพับเบาะได้
ถูกต้อง
จากด้านหลังเวลาขนของปุ๊บเฮ้ยมันยาวไปไม่พอดึงเลย
ไม่พอ แล้วก็ไปปลดเบาะด้านหน้าครับผม
ไปปลดเบาะทีโอเค
มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยหลัง สี่ จุด
เซอร์ถอยหลัง
อันนี้จากโรงงานนะครับ
ยางอะไหล่ครบแล้วก็มีกล้องถอยด้วยคันนี้ทะเบียนนี่ให้เลยนะครับให้เลยทะเบียนให้เลย
สวยนะ หกห้าห้า
สวย อยากรู้แล้วข้างในสวยขนาดไหน
ป่ะ เดี๋ยวมาชมด้านใน
ไปครับ
มาต่อกันด้านในครับ ต้องบอกเลยว่า Mazda เนี่ยคือถ้าเป็นรุ่น
ครับ
segment เดียวกันอ่ะ ผมว่า Mazda ให้ที่หนึ่งภายใน
อืม ภายในที่หนึ่งหมายความว่าอย่างไร
ความหรูหรา ความทันสมัย
หรูหรา ดีไซน์
ถูกต้องครับ
อ๋อเขาจะออกเออแต่จริงนะมาด้าเหมือนจัดเต็มมากในเรื่องของภายในไม่ว่าจะเป็นระบบซูงสวิตช์ต่างๆเขาจัดวางมาแบบไม่ซ้ำกับแบรนด์อื่นๆอ่ะแล้วไม่กักด้วยให้จัดเต็มเลยมีอะไรบ้างครับ
เรียบหรู ถูกต้องครับ ไม่กัก อ่าไม่มีกักแน่นอน ครับผมพวงมาลัย multifunction มาให้มีมาให้ครับผม
อ่า
นี่ตัวรองท็อปนะ cruise control
อ่ารองท็อปอ๋อรองท็อปให้ cruise control มาเลย
ถูกต้องครับ cruise control แล้วก็ push start
push start ด้วย
จอกลางแบบสัมผัส
ครับผม
นะครับ แล้วก็แอร์เห็นไหมครับ
มันส่งยุโรปนะ
ทรงยุโรปครับผม
สภาพเป็นไงครับเบาะเป็นเบาะผ้าสีดำ
เบาะเป็นผ้าก็จริงแต่ว่าสภาพยังใหม่อยู่ เกียร์ตรงกลางนะครับ
ครับผม
เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ มีเปลี่ยนโหมดเหมือนพวกรถยุโรปด้วย
อ๋อก็คือมีปรับโหมดปรับได้กี่โหมดครับ
ถูกต้องตัวนี้ปรับได้สามระดับ
เบากลาง
แรง
แรงมีสามอย่าง
ครับผมเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งคือตรงนี้จะเป็นปุ่ม
ครับ
control จอเวลาเราขับรถนี่เราปรับแค่ตรงนี้ได้เลย
เฮ้ย โอ้ยเหมือนสไตล์ บี เอ็ม เลยเนี่ยโอเค
เดี๋ยวไปดูด้านหลังไหม
ไปดิไปดิไปดิพาดูพาดูด้านหลังเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมนั่งให้ดูก็ได้มา
ไป โอเคเออ
มาด้าสองเขาว่ามันจะเล็กเหรอ
จะแคบจริงหรือเปล่าอันนี้ผมนั่งสบายแล้วนะ
นี่ ผมอะไม่ชนนะอันนี้พอดี
อันนี้นั่งอันนี้นั่งปกติ
ใช่ผมร้อยเจ็ดเจ็ดสิบกว่า
เนี่ยครับประมาณนี้ ครับ
หัวไม่ติด ดูดิ
เหลือประมาณคืบหนึ่ง
เนี่ยแต่เริ่มมึนละ
เหลือประมาณคืบหนึ่ง
หัวไม่ติดน้ำหนักก็เจ็ดสิบกว่าก็นั่งนั่งได้ครับสบายเลย
ครับ แต่ขาอาจจะชิดนิดนึง
หาชิ้นนิดนึงเพราะว่าคุณเปาเขาขายาวเขาขับรถนอนไง
ขาชิดนิดนึง นี่ โอเค
เฮ้ยแต่ผมพูดถึงเนี่ยเบาะหลังเนี่ย
เป็นไงครับ
ใหม่เลยเบาะหลังใหม่เหมือนแบบไม่เคยมีคนนั่งไม่มีอะดิเพราะว่าผมลุกขึ้นมาแล้ว
มีคนนั่งเปล่าไม่รู้ อืม โอเค
<laughs> ได้เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องหน่อยเป็นไงไปครับ
ภายใต้ฝากระโปรงครับผมเป็นเครื่องยนต์
ครับผม
หนึ่งพันสามร้อย ซีซี
อ่าหนึ่งพันสามร้อยซีซี
สี่สูบนะตัวนี้
เชื้อเพลิง
เบนซิน
เบนซินอ่ะก็อธิบายหน่อยเพราะว่ามาด้ามันมีหลายตัวตัวนี้มันมีอะไรอีกดีเซลอีกถูกไหมอ่ะก็เลยต้องอธิบายว่าอันนี้คือเป็นโฉมเบนซินเครื่องพันสามนะครับ
ถูกต้องครับ ถูกต้อง มันจะมีดีเซลอีกโฉมหนึ่ง เบนซิน ถูกต้องครับ
เรื่องการชนหนักไม่มีอยู่แล้วร้านเรานะครับรับประกันนะครับเรื่องการชนหนักไม่มีแน่นอนรถสวยๆแบบนี้เป็นไงเปาปีอะไรย้ำอีกทีนึง
ไม่มีแน่นอนครับผม ปีสองสิบแปด
ครับผม
ตัวรองท็อป
ครับ
เลขไมล์
เอ้ยลืมบอกเลขไมล์
เลขไมล์เจ็ดหมื่นกว่า
ถึงว่าขายเดิมอยากให้มันแบบได้อารมณ์แบบรถใหม่น้อยครับ
ถือว่าน้อยนะ ครับผมถือว่าน้อย
เลขไมล์เพียงเจ็ดหมื่นกว่าเท่านั้น
เจ็ดหมื่นกว่า
ราคาคันนี้เพียง
สามแสนห้าหมื่นเก้าพันบาท
สามแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทผ่อนประมาณเจ็ดพัน
เจ็ดพัน
ถ้าเจ็ดปีก็หกพัน
เงินเดือนหมื่นห้าออกได้เลยสบาย
สบายสบู่เลยแหละ
คนเดียวได้เลยไม่ต้องคู่ร่วม
คนเดียวได้เลยอันนี้ก็เป็นยางยางนี่ออกมาจากศูนย์เลยนะแต่เดี๋ยวผมจะมีของแถมให้ลูกค้าหน่อย
อย่าบอกนะจะเปลี่ยนให้
เปลี่ยนให้ใหม่สี่เส้นครับสนใจติดต่อเข้ามาเลยครับศูนย์ เก้า หก แปด หก แปด หก หก แปดเบสครับ
โทรหาเปาดีกว่าครับศูนย์แปดเจ็ด
ครับ
สี่หนึ่งหนึ่ง สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งครับผม
อาจะโทรหาใครก็ได้นะครับได้สิทธิพิเศษเหมือนกันทักเพจทักไลน์โทรอยู่ไกลวิดีโอคอลได้หมดนะครับสำหรับวันนี้พวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ครับ ถูกต้อง ครับผม สวัสดีครับ